เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็อยู่กันในหน่วยลอยกระทงค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่อง กิจกรรมวันลอยกระทง เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงนั้นมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียว เราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปค่ะเด็กๆ กิจกรรมในวันลอยกระทง 1. มีการประดิษฐ์กระทงใหญ่กระทงเล็กด้วยใบตองและดอกไม้ต่างๆมากมาย เป็นยังไงคะสีสันสดใสสวยงามเลยใช่ไหมล่ะคะ 2. มีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆ เช่น การประกวดกระทง และการประกวดนางนพมาศ 3. การจัดขบวนแห่กระทง 4. การแสดงและการละเล่นรื่นเริงต่างๆค่ะ 5. การนำกระทงไปลอยแม่น้ำลำคลองเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา 6. การปล่อยโคมลอย แต่เด็กๆ คะ ในปัจจุบันนั้นเราไม่นิยมปล่อยโคมลอยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายและเกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ 7. การจุดดอกไม้ไฟพลุเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองค่ะ แต่เด็กๆไม่ควรจุดพลุหรือดอกไม้ไฟตามลำพังนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆได้รับอุบัติเหตุได้ค่ะ และกิจกรรมในวันลอยกระทงก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องที่อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ครูเฟิร์นได้นำมาฝากกันในวันนี้ และวันนี้ครูเฟิร์นก็ยังมีคำถามส่งเสริมกระบวนการคิดมาถามเด็กๆด้วยกันอีกหนึ่งข้อ คำถามมีอยู่ว่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงมีกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามครูเฟิร์นเข้ามากันด้วยนะคะ และในขณะที่เด็กๆตอบคำถาม ครูเฟิร์นรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆตอบคำถาม ส่งเข้ามาให้ครูเฟิร์นได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย